มือใหม่เปิดร้านแล้วโดนจำกัดคำสั่งซื้อนะครับมาจากสาเหตุนี้ดูด่วนเลยนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับคนที่ขายสินค้าเองหรือเป็นเจ้าของร้านเองหรือที่เราเรียกว่า seller นั่นเองนะครับเพราะจะมีคุณสมบัติเจ็ดประการนะครับในการที่จะทำให้คุณผ่านช่วงทดลองร้านค้าถ้าเกิดร้านไหนไม่ผ่านช่วงทดลองร้านค้านะครับคุณจะถูกจำกัดออเดอร์ขายต่อวันนะครับต่อให้คุณขายดีแค่ไหนก็ตามนะครับมีลูกค้าสนใจของคุณมากแค่ไหนก็ตามถ้าคุณยังไม่ผ่านช่วงทดลองร้านค้า TikTok จะจำกัดออเดอร์หรือคำสั่งซื้อของคุณครับผมและเกณฑ์ในช่วงทดลองร้านค้าทั้งหมดเจ็ดเกณฑ์มีดังต่อไปนี้เกณฑ์แรกนะครับคือคุณต้องเปิดร้านค้ามาอย่างน้อยสามสิบวันขึ้นไปนะครับถึงจะผ่านเกณฑ์ช่วงทดลองร้านค้าเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณเป็นร้านค้าใหม่แล้วยังเปิดร้านมาไม่ถึงสามสิบวันคุณไม่มีโอกาสผ่านช่วงทดลองร้านค้าได้เลยเกณฑ์ประการที่สองครับคุณต้องมีคำสั่งซื้อในร้านของคุณนะครับมากกว่าสองร้อยคำสั่งซื้อขึ้นไปครับคุณถึงจะผ่านเกณฑ์ช่วงทดลองร้านค้านี้และอย่างที่สามนะครับคุณต้องมีคะแนนละเมิดน้อยกว่าสิบสองคะแนนนะครับผมถ้าร้านไหนนะครับมีคะแนนละเมิดในช่วงที่คุณเริ่มเปิดร้านใหม่ๆเกินสิบสองคะแนนคุณไม่มีสิทธิ์ผ่านช่วงทดลองร้านค้าแล้วครับและเกณฑ์ที่สี่นะครับมีอัตราการยกเลิกคำสั่งซื้อจากกรณีความผิดของผู้ขายเองนะครับไม่ว่าจะเป็นสต็อกของไม่พอหรือส่งผิดอะไรแบบนี้นะครับแล้วจำเป็นต้องยกออเดอร์นะครับต้องน้อยกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับและเกณฑ์ที่ห้านะครับคือมีอัตราในการส่งสินค้าล่าช้าน้อยกว่า แปดเปอร์เซ็นต์ ครับผม TikTok ซีเรียสมากนะครับเรื่องการส่งสินค้าล่าช้าถ้าคุณมีอัตราการส่งสินค้าล่าช้ามากกว่า แปดเปอร์เซ็นต์ คุณไม่ผ่านช่วงทดลองร้านค้าครับเกณฑ์ประการที่หกมีอัตราคืนสินค้าหรือการขอคืนเงินน้อยกว่า หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของยอดขายทั้งหมดครับถ้าเกิดร้านไหนนะครับมีอัตราการคืนสินค้าหรือขอคืนเงินจากลูกค้านั้นเนี่ยมากกว่า หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ร้านนั้นจะไม่ผ่านเกณฑ์ช่วงทดลองร้านค้าครับและเกณฑ์ประการสุดท้ายประการที่เจ็ดนะครับมีอัตราการรีวิวเชิงลบนั้นเนี่ยต้องน้อยกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับอัตรารีวิวเชิงลบหมายความว่ามีอัตราการให้ดาวนะครับหนึ่งหรือสองดาวเราเรียกว่าการรีวิวเชิงลบนะครับผมเพราะฉะนั้นนะครับลูกค้าคุณต้องไม่ให้คุณหนึ่งหรือสองดาวนั้นเนี่ยมากกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับคุณถึงจะผ่านช่วงทดลองร้านค้าและทั้งหมดทั้งมวลนะครับคือเจ็ดเกณฑ์นะครับในช่วงทดลองร้านค้าถ้าเกิดคุณเปิดร้านค้าใหม่ๆนะครับผมแล้วคุณยังทำไม่ได้เจ็ดเกณฑ์นี้นะครับผลก็คือคุณจะถูกจำกัดออเดอร์ยอดขายต่อวันให้ไม่เกินสองร้อยออเดอร์ต่อวันนะครับผมต่อให้คุณขายดีแค่ไหนถ้าคุณยังไม่ผ่านเจ็ดเกณฑ์ดังต่อไปนี้คุณก็จะถูก TikTok จำกัดการสั่งซื้อครับผมอย่าลืมนะครับ save โพสต์นี้เก็บเอาไว้แชร์โพสต์นี้เก็บเอาไว้นะครับรับรองว่ามันจะเป็นประโยชน์กับคุณมากๆแต่ถ้าเกิดคุณอยากรู้รายละเอียดเชิงลึกในการขายของบน TikTok นะครับโค้ชบีมีคอร์สสอน TikTok แบบนั้นตรงๆกับคุณเลยนะครับคอร์ส TikTok ของโค้ชบีมีหลากหลายรูปแบบมากๆเลยนะครับถ้าสนใจอยากศึกษา TikTok เชิงลึกแบบจริงๆจังๆให้ทักแชทเข้ามาสอบถามรายละเอียดคอร์ส TikTok กับแอดมินโค้ชบีได้เลยครับผม
แต่ถ้าเกิดคุณดูคลิปคลิปนี้อยู่ทาง TikTok นะครับ ให้กลับไปที่แอป Facebook นะครับผมแล้วหลังจากนั้นนะครับให้ดูที่รูปแว่นขยายมุมบนขวานะครับจิ้มไปที่รูปแว่นขยายนะครับแล้วพิมพ์เลยครับว่าโค้ชบีพลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์นะครับ
ก็จะเจอเพจโค้ชบีนะครับผมสังเกตนะครับมีเครื่องหมายติ๊กถูกสีฟ้าแบบนี้นะครับผมแล้วก็ทักแชทเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกับแอดมินได้เลยครับผม
โค้ชบีพลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์